ไม่ว่าคุณจะอวบจะอ้วนจะสูงจะเตี้ยจะดำจะขาวจะซีดจะผมหยิกนะคะจะไม่มีผมครูอยากให้เพื่อนๆเข้าใจสิ่งนี้นะคะคำว่าความสวยความหล่อที่แท้จริงมันคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้คืออะไร การที่คุณจะสวยหรือจะหล่อเนี่ยจริงๆแล้วมันมาจากข้างใน มันมาจากความมั่นใจของคุณคุณอาจจะเคยเห็นใช่ไหมคนที่รูปร่างหน้าตาอาจจะผิวว่าดำด้วยหน้ากระเหลี่ยมขาก็เป็นป้องนะตัวก็ไม่สูงแต่คุณเคยเห็นไหมว่าเฮ้ยทำไมเรามองเขาแล้วเขาดูแบบว่าสง่าเขาดูดีอ่ะเพราะคนเหล่านั้นเนี่ยเขารู้ว่าตัวเขาเองมีคุณค่าเขามีดีอะไรมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอก และคนที่เป็นแบบนี้เขาจะโชว์ความสวยความหล่อออกมาจากข้างใน เพราะฉะนั้นจงอย่าหลงกลแค่รูปลักษณ์ภายนอกความสวยที่แท้จริงอยู่ข้างในถ้าคุณรู้ว่าตัวคุณเองมีคุณค่าอะไร นำสิ่งนั้นแหละออกมาบอกผู้คน ฉันเป็นคนที่อารมณ์ดีนะคุณอาจจะรูปร่างหน้าตาอาจจะไม่ได้สวยอาจจะเป็นคนกลางๆแต่ถ้าคุณอารมณ์ดีมากคุณไปที่ไหนคุณเป็นแสงสว่างคุณไปที่ไหนก็มีแต่จะทำให้คนสนุกสนานร่าเริงมีแต่ทำให้คนอารมณ์ดีใครอยู่ใกล้คุณก็มีความสุขนั่นแหละเรียกว่าคนสวยที่แท้จริง ครูอยากให้ทุกคนตื่นรู้ว่ารูปลักษณ์ภายนอกนะคะมันเป็นส่วนประกอบส่วนน้อยของความสวยความสวยที่แท้จริงคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้คือความมั่นใจนะคะคือความมั่นใจเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงที่สุดคือดึงความมั่นใจออกมาในรูปร่างที่มันเป็นคุณนี่แหละฉันจะสะโพกใหญ่ฉันจะขาสั้นฉันจะตัวสูงปี๊ดฉันจะไหล่กว้างหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณมั่นใจ คุณคือคนที่สวยและแพง